พี่น้องครับ มัดพร้อมส่งครับผม จะไปขายบ้างครับจะได้จักบาทครับมื้อนี้ อันนี้อยู่ประมาณ90มัดครับ2ตะกร้านะครับตะกร้านี่50มัด ตะกร้าน่ะ40ครับ ครับสองตะกร้านี่ก็ประมาณ2เข่งครับประมาณ90มัดครับ มัดละ10บาทครับผม เดี๋ยววันนี้สิขายได้จักบาทครับ รอลุ้นกันครับผม ตอนนี้ พาแม่มาขายครับถั่วครับ เอามา50มัดครับ นี่ครับ เอามา50มัดครับวันนี้กำลังครับกำลัง ครับผม อันนี้ ถุงเขาเนี่ยครับ จะเอาไปพุครับบึงกาฬ มาเอาเขาไปนะครับวันหยุด กับแม่พ่อครับตอนนี้อยู่สารคามอยู่นะครับตอนนี้ ครับผมเอาถั่วมาขาย
ไปไผ
โอ้นี่สิไปถึงแล้ว เขากับบ้านไปไหน
สวัสดีครับ
ครับเอาบักตัวมา
ตัวมาเดี๋ยวเบิ่งไปลังไปเห็นลูก
แม่นอยู่ดอกยาย
แม่จักสองสามหมัดนะเฮ้ยบักแตงบัก
เอา โลด
ของเจ้าเก็บไป
ฮะ
ที่เตียงของเจ้า
นี่แล้ว
นี่แล้วอันนั้น
ลูกเคยเด้ลูกเคยหลาเด้
ลูกเคยเด้
ดี
ลูกเคยหลาลูกชายหลา
กินกับขนมเส้นในเปียง
งามจากไหลมันกรอบแม่นั่น
ยังวะ เฮ้ยมันเมียนมึงคือบ่จับแมงบ่งใส่คือแม่ขาตัวไป
แมงบ้งมันสิไม่ยากเด้อมันจ่อคักจ่อแน่ยายโทเพียเพียจ่อ
นอนไหนจับแมงบ่งใส่เลยคือแม่ขาทั่วไป
อันมีแมงบงเหรอครับแห่งของแท้ปลอดสารพิษ
ก็มันจ่อตัวมันอีหลีเลยวันต่อไป
ว่าแม่เดี๋ยวไปเห็นมือคุณกินก่อนกรอบตัวงาม
เอา
เอาไปแต่กินกับขนม
ๆเอาซีกลับเลย
เอาชีกำเอาหากำรถ
อยู่บึงกาฬกับ5-6หน่วยนะครับ10 บาทหาผมจนโอ้ยเหี่ยวคอรออยู่
งามกว่าเย็นเราปลูกอยู่บ่ได้สิได้เก็บเนาะ
งามกับแต่ลูก
ครับ
อันแม่ไปเห็นตั้งแต่มันกำลังขึ้นต้นกำลังคืบนี่แหละแม่ไป
ครับ
งามงามค่ะงามแม่
เห็นนะ ทันที่ว่าได้มาเป็นมวยเดียวกันเนี่ย
ครับ ครับผม
ที่บาท
ครับพ่อ
ตัวกรอบดีก็ยังนี่
กรอบดีครับครับ
แม่ป้า
ถั่ว
เอาบักตัวน้ำข่อยเลย มันกรอบมันสดสดค่ะ
กรอบคักอีหลีครับพ่อ
กรอบดีดีทั้งหวาน เนี่ยอยู่หน้านี่แหละพ่อลุง มันหน่วยอันใหญ่สอนงูสอนแดงเนาะ
ก็ติดครับก็ติด สวัสดีครับแม่
จ้าไว้หนิงอ่ะล่ะ
โอ้
เขาล้มขี้ป้อมเขาอยากได้กิน
อยู่บ้านเนาะ
ลง YouTube พอครับ
มื้อนี้ถือก็ท้ายรูป มื้อเช้านี่มื้อเช้าพามาบิณฑบาตก็ท้ายรูป โอ้ยเดี๋ยวว่านุ่งไม่หยังเนาะเนาะ
เป็นผู้โชคดีค่ะเออค่ะ
เออ
โอเคเอิ้น
ไป
ครับผม
ไป
ทั้งถือเฝ้าเมียบ้านเอารถใจ
โอ้
<laughs>
เอาเขาใช้รถไป
ได้น้องไปละ
ได้อันผู้หนึงแล้วครับ ผู้ชาย
โอ
ครับผ้ม น้องนำโชค
จ้า
เก็บมันเก็บมันไหมเก็บมันเก็บสวยที่ว่าที่แล้ววันน่ะบักทั่วกรอบดีดีงามงาม
โอ้ยเนาะ แต่หน่วยงานของข่อยเบิดล่ะ
มันกรอบดีแหม
เอาใส่ตำเอา
คนมาขายตัวบ้านเราสิบัดเนี่ย
โอ้ อันนี้ บ้านผู้ใหญ่บ้านครับ บ้านชุบแสง
นี่
สวัสดีครับ
แม่ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ผู้ใหญ่บ้าน
ลูกชายติ
ผู้
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงวะครับผู้ใหญ่บ้านผู้หญิง
ลูกเขยผัวหญิง ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
โอ
มัน้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับส่วนมากเห็นแต่ผู้ชายเนาะ
เอามาจะตำ อัน อยู่ในตู้เย็นก็มีเด้
เออ ซอยกัน
<laughs>
ไปค้ากับเมียนั่งอยู่ขาก่อนกลับมา
มาแล้วควงกับมาขาย ข้าวเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ผู้ใดลูกเคยเตี้ย
ไว้หนิง ไว้หนิงอะไรเนี่ย
ครับ
จ้า
เราลงกีป้อมว่าจะเห็นทางเอาไว้
เดินเข้าไปในที่มันจะคงหลุดไปกลางวัน เออทั้งเดือนในบ้านนี่เด้ มาให้บุญนี่ก็บุญ มากันให้ไหน ไปหลุดกันไปคงกันบ้านกลางวัน ไปยัดไปพนันพอดีเลย ตอนนี้วัน ไปตั้งแต่
เอาถุงมาใส่ แม่จะเอาโดดออก ทำไมมันมักซื้อคักแต่ไม่ง่ายอยู่
โอ้
เจ้าตอนนี้มัน800แล้วถ้าซื้อของ
สดคักอยู่ครับเนี่ย
มักซื้อไหมลูก
ครับผม
มีแค่สองคน
อืม
กินไม่กินก็ต้องซื้อไว้แหละ
ครับ
ไปสั่งกันหัวปลาเขา
น้องเดียว
ตรงหัวปลามากัน
ไปตำ
ก็ต้องแจกต้องแถมตลาดจะไปแจกไปแถมมันบ่นั่นดอก
เอา
บ่ครับ อันนี้มัดแถมครับ
ให้อายไปกินไปแถม สี่กำแม่นบ่
ที่กำจ้า ไปสร้างหัวปลาบัดนี้
เพราะว่ามีชุดหนึ่งเพิ่นมาขายแล้วนะ
มาขายดวงนาเนี่ย
มาบ้าน
ครับผมมาขายล่วงหน้าแล้ว
มาขาย ดวงนา มาขายดวงนา
<laughs>
เอามาหา10 กำ
เหลือจักมัดด้วยนี่
โอ้
เหลือจะกำหมู
ขายเบิดหมดแล้วครับผมค่อยจะได้กลับบึงกาฬผมบ่ขายบ่เบิดส่วนใหญ่สิบ่ได้กลับ <laughs> สิเมาบ่ครับ
อ๋อคิดไว้อยากได้อยากรับไป
เจ้าก็น้องรับไปขายจังเพียง
ที่ดีตัวเขาไม่เห็นรับปากนะ ข่อยเป็นคนขายง่ายง่าย
เออ เออ
อืม
เจ้าข่อยเป็นนี่ยัง
เจ้าก็น้องรับไปขายจังเพียง
ที่ดีตัวเขาไม่เห็นรับปากนะ ข่อยเป็นคนขายง่ายง่าย
เออ เออ
อืม
เจ้าข่อยเป็นนี่ยัง
อยู่พี่
ขายง่ายดี
แม่ก็รับแล้วล่ะก็แถมให้เพิ่นเลยแม่
อืมเอามากันเอามามึงกันนะ
ผมว่ารับไว้ สดๆนี่สุดยอดเลยครับ
เออแม่ป้าเอา
เอามามึง
มัดหนึ่งก็11 12 ฟักกูนะ
ไม่เอาไป
เพราะมัน
บ้านเย็นกับพี่
เพราะว่า
เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ครับแม่เดี๋ยวผมเปิด
แม่ป้า เปิดออกให้หมด
กันเที่ยวไปขายถ้าเดี๋ยวมันก็เบิด
เหลือจากมัดตัวนี้
แม่นอีหลีเด้
นะอีหลีเด้
แม่ป้า
อืม คือมึงบอก
แม่นับนะครับ
น้อง
หุ้งเต็มรถเอาพ่อข้าวเบิดอีหลีเนาะ
เอ้ยแม่นอยู่
อืมครับ
แม่น
อะไรอะไรอะไร
อันนี้เพิ่นซื้อหยังครับแม่เพิ่นซื้อหยังครับแม่ครับ
ไม่อยากให้ลูกลำบาก เก็บไปไอ้รถไอ้เก็บรับเป็นคนไปขายเอง
แม่นอยู่
ครับผม
ปากคนรั้วจั่วจั่วคน
เออแม่นอีหลี
คนจะเอาปากคนรั้วจั่วจั่ว
คุณแม่เราสิเหมาให้ครับเพิ่นว่า
10แล้วเด้เนี่ยแม่ป้า
จ้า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 มาเลยมาเลย
ปวดปาด10 มัดเลย <laughs> ยัดใส่ในตะกร้าแล้วแม่
เดี๋ยวรับของก่อนลูก แต่คนยางเข้าเดียวแต่ไม่แค่นี้มันยางเข้าเดียวไปหาคนหนึ่งมันบ่อึดว่าอยากของแกมันคนกว้าง
เจ็บแม่น แม่นเอา
ในบ้านพึ่งแสงตีผู้ใดสิบ่เอาน้ำยาย
อืม
แม่นอีหลี
อีหลีตัว
คนมันต่างกันอยู่เด้
ต่างกันต่างกัน
มาขายของเนี่ยหุ้งปุ๊
แต่โถโทยังว่าเนาะอีพีอีพีเอาปลาไปขายเพียงหน่อยโถโทว่า
อืม
คือบ่บุหุ้งมาเต็มรถเนาะ เอาไปขายบ่ทันได้พ่อข้าวเลยเบิดมิลินแล้ว เพื่อนเอาเลยโฆษณาเลยเหรอบัดนี้
ครับ
เก้า 10 10
อ่า
30 มัดพอดีว่ะ
30 มัด
แม่ป้ามา
อ่า
อืม
30 มัด
30 มัดครับที่เหลืออยู่นี่ตอนนี้
เอา เป็น
เช็คจังไหนไป30 บาทเป็นเท่าไหร่กว่าปะเนี่ย
เป็น300
30 มัดถ้าจะคิดเป็นเงินก็300ครับแม่สิ
300 นะป้า
ลดให้เพิ่นเท่าใดเพิ่นเมาเบิด
เดี๋ยวแล้วแถมแล้วสองกำ
เอ้ยก็เลยแม่ก็บ่ได้ว่าดอก
เอา
แถม2กำ
เออ แล้วก่อนกำนี่ก็เอาไว้รถแม่ป้า
โอ้ย
นี่ตอนนั้นก็แถมอีก
กำนั่นเอาไว้เบิดเลยเอาไว้เบิดรถ
ครับผม ให้เบิดแล้วครับ 30
เอา 300 300ใช่ไหม
300ก็ลดให้2มัดก็เหลือ280
208
ครับ
208เนาะ
280
208
300นี่แม่เอาอี
โอ้ย
กร้อยนึงเอาอีกร้อยนึง
สองเอ้ย
<laughs>
จะเป็น
ทอน 20 บาทไปแล้วเนี่ย
ป้าทอนเออจะไปป้า
เออนั่นแหละนั่นละ
<laughs> ลดให้แม่เพิ่นทอน20 บาทครับ
คนแค่20
พี่น้อง
โอ
บาทก็พอแล้
กัน
้
ว
ครับผม ครับขอบคุณแม่หลายๆครับเพิ่นเมาให้เพิ่นย่านเสียเวลาเพิ่นว่า
เสียเวลาน้อง
เออ
<laughs> เดี๋ยว
แม่ยุ่นแม่ยุ่นนี่แหละ
เสียเวลา
ผมอุ้มไปส่งครับเพิ่นนี่ฮะ
เอา
เสร็จภารกิจครับ หมดเรียบร้อยครับผม
แล้ว
ใช้เวลาไปประมาณแค่ไม่ถึง30 นาทีครับผม โอเคครับผม กลับบ้านเราได้ครับ หมดแล้วหมดตะกร้าแล้วครับ นี่ครับผมเนาะแม่เนาะ มาหาซิมาเท่ากับพอดี
แถม
แม่เพิ่นเมาให้
ยายโทอีกเป็นแถมสามหมัดเลย
ฮะ
ยายโทแม่แถมยายโทไอ้ยายโทหมัดหนึ่ง
โอ้ ครับแสดงว่าเขาหาซิมัดเนี่ยเขาแถมไป3มัดเนาะ
แม่นมันสิเหลือ
เป็นทั้งเบิดก็สิเหลือ ถ้าเป็น50มัดถ้าเป็นยอดเงินก็ประมาณ500ครับ
แม่น
แต่ถ้าเราแถมไปแล้ว3มัด3มัดใหญ่แล้วก็
อืม
จะเหลืออยู่ประมาณ470 บาทครับผม
อืม
แสดงว่าวันนี้เราทำสถิติได้470ครับเราเอามา50มัด
อืม
โอเคครับผม
เพิ่นเหมา
เพิ่นเหมาครับ
คันเฮาไปขายก็ได้เต็มล่ะ
ครับถ้าขายก็ได้เต็มก็ญาติพี่น้องกันครับผมเพิ่นเหมาซอยกัน
ก็เลยฟ้าวเมียบ้านบึงกาฬ
ครับฟ้าวเมื่อบานบึงการพร้อมครับพร้อมโชคกับแม่น้ำโชค กับน้องน้ำโชคแล้วครับผม
ย่านฮ้อน ให้เพิ่นรับไปเลย
ครับผม โอเคครับภารกิจ Ban num chok และ แม่ ขายถั่วฝักยาววันนี้ก็เสร็จภารกิจเราครับ รับเงินไปครับ470
จ้า
บาท โอเคครับผมขอบคุณครับ